เว็บพนันออนไลน์มีรายได้มหาศาลครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ผมได้ไปสัมผัสกับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์มานะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กับกด subscribe ก่อนที่ผมจะทำ YouTube เนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมคนก็ถึงชอบพูดว่ากดไลค์นะกด subscribe นะ พอเรามาทำเองก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อมันทำให้รู้สึกว่าคนดูในเรื่องนี้นะครับ ก็จะได้มีกำลังใจมาทำมากขึ้น เอาละครับก็วันนี้จะมาเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับ จะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ผมได้สัมผัสกับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องยาวนะครับ ผมเองไม่ใช่ยูทูบเบอร์หรือนักเล่าเรื่อง เพราะนั้นอาจจะเรียบเรียงไม่ค่อยดียังไงเพื่อนๆก็ทนฟังหน่อยแล้วกันนะครับ จะพยายามเล่าให้แบบกระชับที่สุด เมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ ประมาณปีห้าประมาณ หกสอง หกหนึ่งหกสอง นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมเป็นช่วงที่แบบเดินทางบ่อยมากนะครับ ในทางประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับ ไปลาวไปพม่าไปเขมรไปอินโดนีเซียไปทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ผมจะ backpack เดินทางไปคนเดียวนะครับ บ่อยมากๆ ก็มีอยู่รอบหนึ่งผมไปเที่ยวเขมรนะครับ เพื่อนๆก็รู้อยู่ว่าที่เขมรมีบ่อนคาสิโนเยอะนะครับ แต่ผมไม่ได้ไปที่จะเล่นการพนันนะครับ ไปแบบท่องเที่ยวไปแบบถ่ายรูป เพราะว่าจริงๆแล้วอยากจะทำช่องที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวนะครับ จริงๆมีภาพเก็บไว้เยอะมากเลย ก็ตอนนั้นเนี่ยผมก็บินจากดอนเมืองไปลงที่พนมเปญนะฮะ ตอนนั้นมีตั๋วของเอเชียที่แบบโปรโมชั่นถูกมากๆเลยนะครับ ก็กะว่าจะไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ จะแบบคือจะไปในที่ที่แบบไม่มีคนแบบนักท่องเที่ยวไปนะฮะ ผมก็ไปลงพนมเปญเสร็จก็ไปนอนแถวนากาเวิลด์นะครับ คนคนไทยที่เคยข้ามไปฝั่งเขมรเนี่ย ก็จะรู้ว่าในพนมเปญนะมีบ่อนคาสิโน ทั้งประเทศเนี่ยมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คาสิโนนะครับ ก็ไปนอนแถวนากาเวิลด์แล้วก็กะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะแบบว่าใช้ Grab ที่นั่นเขาใช้เป็นแอปที่ชื่อว่า Pass App นะครับ คือเหมือน Grab ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าถูกมากทั้งตุ๊กตุ๊กทั้งรถ เอ่อ รถเก๋งรถตู้ รถ Lexus เลยนะครับ แต่เป็นรถ Lexus เก่าๆ ก็ยังนุ่มยังดีอยู่ยังสบายอยู่นะครับ ก็ว่าจะให้เขาแบบพาเที่ยวเมือง ก็คุยกันว่าประมาณ สามสิบ ดอลลาร์นะครับ ที่กัมพูชาใช้เงินประมาณดอลลาร์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ชายแดนก็ใช้เงินบาท แล้วก็ตามท้องถิ่นธุรกันดารเขาก็จะใช้เงินเงินเรียวนะครับ ตอนนั้นผมก็ไปวันแรกๆเนี่ยผมก็จะไปแบบไปวัดไป คือผมไปเที่ยวตามที่ยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆเนี่ยเขาไปเที่ยวแล้วเขาถ่ายมา ผมก็ไปเที่ยวตามเขาว่าก็กดดูแล้วก็กดเข้าไปอ่านในพันทิปว่าที่ไหนกินดีที่ไหนกินถูกที่ไหนน่าท่องเที่ยวน่าชมน่าถ่ายรูปนะครับ ผมก็ไปเสร็จแล้วก็ไปเจอกลุ่มคนเอเชียคนหนึ่งซึ่งลักษณะไม่ใช่คน ไม่ใช่คน เขมรนะนะฮะ ก็ แบบเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยนะฮะก็นั่งผมก็สั่งกาแฟแล้วก็ เหมือนกับได้คุยกันนิดนึงนะครับผมก็แบบอ๋อปรากฏเขาเป็นคนอินโดนีเซียนะฮะ คนอินโดนีเซียเขาก็แบบก็คุยกันนะฮะก็คุยกันแบบว่าเฮ้ยเที่ยวไหนอะไรอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่าเขาทำงานที่ กัมพูชา ผมก็แบบก็แลกเปลี่ยนกันว่าเออเขาก็แนะนำมาว่านอนนี่คุณต้องนอนนี่คุณต้องกินนี่นะอะไรเงี้ยนะฮะ เสร็จแล้วก็ นั่งคุยกันสักพักเลยคุยกันหลายเรื่องคุยกันเรื่องประเทศไทยเขาเคยมาเที่ยวประเทศไทยบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ เขาก็ชวนผมแบบไปต่อนะครับไปต่อไปแบบ Night Street มันก็เป็นแบบคล้ายๆแบบ ตลาดคนเดินอะไรประมาณนี้นะครับตอนกลางคืนก็ไปกับพวกอินโดนีเซียเนี่ย ผมก็แบบเห็นแบบ ก็ประมาณเป็นกลุ่มนะครับประมาณ หกเจ็ด คนนะฮะเขาก็แบบ friendly มากๆเลย friendly มากๆเลยแล้วก็ ใช้เงินแบบค่อนข้างโหดมากๆที่เขมรนี่นะครับผมบอกได้เลยว่า เอาละบางจุดของมันถูกกว่าเมืองไทยแน่นอนแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าแพงมากๆทั้งอาหารทั้งยิ่งถ้าไปในเขตท่องเที่ยวนะครับราคาเขาไม่ต่างกับภูเก็ตเลยนะฮะ ก็ เสร็จปุ๊บก็แบบไป Night Street กันไปอะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะเขาแบบ พยายามแบบจ่ายให้ทุกอย่างเลยนะซึ่งผมเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวตานี้ผมเลี้ยงนะอะไรเงี้ยเขาแบบ คือเข้ามากันหลายคนนะครับเราก็แบบไม่ได้สั่งอะไรมากเขาก็แบบพยายามเราก็ คนไทยก็เกรงใจเป็นธรรมดาใช่ไหมฮะ เขาก็ไปแล้วเขาก็บอกว่า พรุ่งนี้เขาจะกลับ กลับกลับละพรุ่งนี้เขาจะออกจากพนมเปญแล้วเขาจะไป ที่ที่เขาทำงานนะครับ เขาบอกว่าเขาทำงาน call center ผมก็แบบอ๋อ call center โอเคเออก็แปลกนะเขาคงจะแบบพูดภาษาอังกฤษได้แล้วแบบว่าบริษัทมาตั้ง call center ที่นี้อะไรเงี้ยนะฮะเขาก็บอกว่า ถ้าอยู่เที่ยวเบื่อเนี่ยมาเที่ยวแถวจอยตึมนะครับจอยตึมผมอาจจะออกเสียงผิดนะครับแต่เขาเรียกกันจอยตึมจอยตึมผมก็เรียกจอยตึม มันเป็นชายแดนระหว่างเขมรกับเวียดนาม เขาก็แบบให้ที่อยู่ไว้อะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็แบบว่าโอเครับไปเป็นมารยาทอะไรเงี้ยนะฮะแล้วผมก็แบบไปเที่ยวนู่นไป ไปอะไรของผมคนเดียวตลอนตลอนไปนะครับก็ไป คือครั้งเวลาผมไปเขมรเนี่ยผมยังไม่เคยไปพนมเปญรอบนั้นเป็นรอบแรกที่ผมไปพนมเปญแล้วผมแบบ คือพนมเปญถ้าใครไม่เคยไปนะฮะทุกแบบสามเดือนหกเดือนเนี่ยมันจะจำไม่ได้มันจะเหมือนกับกรุงเทพเปลี่ยนทุกห้าปีเนี่ยแต่เขมรเนี่ยเขาจะเปลี่ยนในพนมเปญเนี่ยแทบจะทุกสามเดือนหกเดือนน่ะหลงแน่นอนเพราะว่าห้าง คือร้านอาหารเขาแบบในห้างเนี่ย ห้างแบบหรูอย่างดีเลยนะฮะ เขมรนี่คือแบบ ไม่จนก็รวยนะครับ ฐานะปานกลางค่อนข้างน้อย คนเขามีตังค์ก็มีตังค์จริงๆนะ ผมก็เลยแบบ เอ้ย มันก็เริ่มเบื่อๆนะ ผมก็แบบ เอ้ย ชายแดนเวียดนาม ชายแดนกัมพูชาเป็นไง ก็เลยแบบ เออ แบบทักไลน์เข้าไปแบบ เอ้ย เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวไปนอนคืนหนึ่งแล้วกันนะฮะ ผมก็ไปแล้ว ผมก็ถามว่า เออ นี่โรงแรมที่ไหนอะไรเงี้ย ผมก็นั่งเช่ารถ Pass App เนี่ย หรือ Grab เนี่ย จาก กัมพูชา จากพนมเปญไปที่จอยตึมนะฮะ พอไปเสร็จ ก็ คุยกันเรียบร้อยแล้วว่าที่ไหนโรงแรมไหน เขามารอหน้าโรงแรม ปรากฏ เขาจ่ายค่าโรงแรมอะไรให้ผมแบบเรียบร้อยเลยอะนะฮะ ผมก็แบบ เฮ้ย โอ้โห คืนนี้เราต้องเลี้ยงข้าวแล้วแบบ ยังไงเนี่ยแบบ คือนึกภาพออกไหมฮะ บางทีเราแบบคนไม่เจอกันถึงแม้ว่าไม่ใช่เพื่อนกันเนี่ย ไม่รู้จักกันเนี่ย แต่บางทีมันแบบถูกคออ่ะ มันแบบเฮ้ย มัน ถูกคออ่ะนะฮะ ผมก็ ก็แบบคืนนั้นเขาก็แบบ เออเลี้ยง แล้วก็ คือเขาแบบชอบคุยเรื่องเมืองไทยมากนะฮะ เมืองไทยเป็นยังไง อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไป คือเขาก็เคยมาเมืองไทย แต่ว่ามาแพทนัมประตูน้ำมา ซื้อของมาตึกคอมของเราอะไรเงี้ยนะฮะ พันทิปสมัยก่อนที่มันยังเปิดอยู่เนี่ย เขาก็มาเขาก็พูดถึงว่าต่างกับอินโดนีเซียอะไรยังไง แล้วผมเองก็เคยไปอินโดนีเซีย ก็เลยแบบคุยกันถูกคอมากๆ แล้วก็คุยไปคุยมาก็เลย คือ เขาก็พูดตรงๆเลยว่า call center เขาเนี่ยเป็น call center ของ บ่อนการพนันนะ เป็นเว็บไซต์นะครับ ตัวเขาเนี่ยเป็นคนฝึกคน call center นะ เป็นคนฝึก call center ก็คือ ผมจะอธิบายโครงสร้าง เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอเรียนนะว่าแต่ละ เว็บการพนันที่คุณเห็นออนไลน์ตามโฆษณาตามที่แบบ คนไทยเข้าไปเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย มันก็จะมีแต่ละระบบแต่ละองค์กรทุกที่จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างในกรณีที่ผมไปเห็นไปสัมผัสมานะฮะ ที่ผมไปสัมผัสมาเนี่ย อย่างที่ผมเรียนนะ ที่เขมรเนี่ยเขามีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คาสิโน คาสิโนที่อยู่ตรงชายแดนของเวียดนามกับกัมพูชาเนี่ย ที่ในเมืองจอยตึมเนี่ย มันก็จะเป็นแบบคาสิโนเล็กๆ ที่คนเวียดนามแบบข้ามเรือมาแล้วก็เข้ามาเล่นกัน นะฮะ แล้วผมก็แบบ คือผม เคยไปบ่อนคาสิโนมาแบบไปเที่ยวเมืองคาสิโนมาหลายที่ นะฮะ ในหลายๆประเทศนะฮะ ผมก็แบบเอ๊ะ บ่อนใหญ่ๆเนี่ยทำไมคนเล่นมันน้อยจัง รถมันก็น้อยนะฮะ แล้วมันจะอยู่ได้ได้ไง เพราะว่า บ่อนมันสร้างขึ้นด้วยเงินจากคนเสียตังค์ใช่ไหมฮะ ผมก็เลยแบบ เอ๊ะ สงสัยทำไมมันคนมันน้อยแล้วมัน ค่าไฟค่าแอร์ก็ไม่คุ้มแล้ว แล้วประเทศเขมรเนี่ยเป็นประเทศที่แบบไฟดับไฟตกบ่อยมากนะฮะ ไม่ใช่มีไฟใช้กันตลอดเหมือนบ้านเรานะครับ ก็ เขาต้องใช้เครื่องปั่นไฟคือใช้งบประมาณสูงใน operation size ขนาดนั้นเนี่ย และไอ้บ่อนที่ผมไปพักเนี่ยมันก็ ความใหญ่มันประมาณ Big C แล้วกันอ่าประมาณ Big C สาขากลางๆนึกภาพออกไหมฮะ มันก็จะเป็นบ่อนแบบเปิดใหญ่เลยพอผมเดินเข้าไปอ๋อผมเห็นแบบ ผู้หญิงที่เราเคยเห็นตามวิดีโอไหมฮะที่เขาแบบแจกไพ่อะแล้วแบบแจกกับกล้องอย่างเงี้ยนะฮะตอนนั้นผมไปก็ เห็นก็อ๋อยืนแจกกับกล้อง นะทั้งบ่อนแบบเงียบเลยคนเล่นแบบโต๊ะสองโต๊ะเองที่เหลือมันจะเป็นแบบของออนไลน์หมดเลย แล้ว ผมอธิบายเลยแล้วกันว่าที่เขาที่ที่ที่ผมไปเจอมาแล้วที่เขาอธิบายให้ฟังเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะคือมันจะเป็นบ่อนนึกภาพใหญ่ประมาณแบบ บิ๊กซีบ้านเรานะฮะ และชั้นล่างเนี่ยมันจะมีออฟฟิศ ออฟฟิศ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 แบบเพียบเลย แต่ละออฟฟิศเนี่ยของแต่ละประเทศนะฮะ มี จีนนี่เยอะสุดเลยพี่จีนนี่ไปเปิดเยอะมากๆเพราะว่าที่จีนมีคาสิโนไม่ได้นะครับ จีนมีคาสิโนไม่ได้ทั้งๆที่คนจีนบ้าการพนันนะฮะยกเขาต้องไปเล่นที่มาเก๊า ก็จะมีออฟฟิศของจีนมีออฟฟิศของอินโดนีเซียนี่ใหญ่มากนะครับ มีของไทยก็มีนะครับแต่เราจะไม่พูดถึงกัน มี ของอุ้ยหลายๆประเทศนะครับหลายๆประเทศเลยประเทศทาง ทางอาหรับก็มีนะครับก็จะมี call center จะมีคนของเขาเนี่ยอยู่ที่นั่นเหตุผลที่อยู่ที่นั่นเพราะว่าบ่อนการพนันหนึ่งมันถูกกฎหมายสองเซิร์ฟเวอร์ตั้งที่นั่นเนี่ยมันไม่มีใครมายุ่งนะครับมันไม่มีใครมายุ่งนะครับ แล้วก็ ผมก็แบบ ไป ไปกับเขาคืนนั้นอะไปนั่ง ดื่มไวน์นิดหน่อยไปนั่งคุยกันแล้วเพื่อนๆเขาก็มาก็แบบ คุยกันอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าตื่นเต้นว่าผมเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ ไปเจอคนไทยอีกเขามีเพื่อนคนไทยอีกก็พี่คนไทยคนเนี้ย เออผมไม่พูดถึงมากดีกว่านะฮะเขาจริงๆแล้วเขาเป็น เป็นคนเก่าแก่ที่อยู่ในในโซนนั้นแล้วรู้จักเป็น คนที่คนไทยที่รู้จักคนไทยเยอะมากๆนะฮะ เขาก็มานั่งคุยกันอะไรเงี้ย ผมก็แบบโอ้โหพวกนี้ใช้ตังค์เป็นเบี้ยเลยอะ คือ เบียร์โคโรนาเนี่ยคือเป็นโคโรนาเนี่ยเป็นเบียร์ที่ ถ้าใครกินที่เม็กซิโกนี่ แบบถูกเหมือนน้ำเลยนะครับคือ เม็กซิโกนี่เป็นเจ้าของเบียร์โคโรนาถูกมากแต่ในไทยในเขมรเนี่ยในเขมรเนี่ยคือคูณคูณสองคูณสามไปเลยในไทยก็ยังถือว่าแพงโคโรนาถือว่าแพงนะ ก็แบบราคาแพงมากแล้วเขากินกันแบบเดี๋ยวสั่ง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 ผมแบบโอ้โหเฮ้ย call center เว้ย อาชีพนี้น่าสนนะฮะ เขาอธิบายว่า call center เนี่ยก็จะมีคอมพิวเตอร์เคยเห็นไหมเวลาเขาไปทลายจับ ของเมืองไทยเนี่ยจะมีคอมพิวเตอร์แล้วมีคนนั่งมีคนตอบแชทมีคนตอบไลน์มีคน เอ่อเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น department นะครับ แผนกนี้จะเป็น deposit กับ withdraw นะครับฝากถอนฝากถอนฝากถอนอันนี้ก็นั่งฝากถอนกันทั้งวันเลยนะฮะ แล้วก็จะมีแผนก ไอ ที พวก ไอ ที นี่คือเขาจบ ไอ ที กันแบบจบสูงๆมาทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ไม่ใช่ ไอ ที ธรรมดานะครับเพียงแต่ว่าเขาทำบ่อนนะซึ่งมันถูกกฎหมายที่นั่น แต่ไอ operation server ที่เขาส่งไปแต่ละประเทศเนี่ยคือ ทุกประเทศมันหลายประเทศมันไม่ถูกกฎหมายอยู่แล้วไม่งั้นเขาต้องไม่คงไปตั้งที่กัมพูชาหรอก แล้วก็ ฝากมีคนอะไรฝากแผนกฝากถอนมีแผนก ที่คอย เช็คบัญชีลูกค้านะครับมีเช็คบัญชีลูกค้าตรวจสอบบัญชีลูกค้า มีคนดูเรื่องเซิร์ฟเวอร์มีคนดูเรื่องคือมันเป็นมันเป็น operation ที่เหมือนกับออฟฟิศบริษัทบริษัทหนึ่งอะนะครับ มันไม่มันไม่เหมือนกับ บ่อนแบบกุ้งหอยปูปลาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะมันเป็นเรื่องเป็นราวแบบมีโต๊ะมีเก้าอี้อย่างดีแบบทุกอย่างแบบ คือนี่คืองานอะนึกภาพออกไหมครับ ผมก็แบบ คุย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  เสร็จแล้วผมก็ สนิทกับคนเนี้ยเพื่อนอินโดนีเซียคนเนี้ยพอสมควรเลยนะฮะ ก็ นั่นเป็นครั้งแรกที่ ผมได้ไปสัมผัสนะครับ ทีนี้ปีต่อไปผมกลับไปอีกนะครับทีนี้ผมก็กลับเมืองไทยก็นั่นแหละฮะก็ได้ไลน์กันได้ ส่ง ไอ จี อะไรกันนะคุยกันทักกันอะไรก็ว่าไปตามภาษาแบบเพื่อนต่างชาติ ผมก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเที่ยวเขมรอีกอะไรเงี้ยเขาบอกอ้าวเหรอจะมาเหรอนะฮะ ทีนี้มันเลยกลายเป็นแบบสนิทกันเลยนะฮะสนิทกันเลยผมก็ได้รู้จักแฟนเขาได้รู้จัก เพื่อนเขาอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ผมไปคราวเนี้ย เพื่อนผมคนเนี้ยไม่ไม่ธรรมดาละ เขาแบบไม่ใช่ไม่ใช่ พนักงาน call center ละคือแต่ก่อนเขาก็ไม่ใช่พนักงานที่นั่งนะเขาเป็นคน train คนที่มาจากอินโดเขาก็จะ train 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 ไปเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้เขาเป็นเจ้าของเว็บละ นะฮะเป็นเจ้าของเว็บพนันละ ผมก็แบบเห็นแบบการตั้งแต่การแต่งตัวเห็นตั้งแต่ อะไรเงี้ย เขาแบบไม่ธรรมดารู้เลยว่าเขาทำเงินนะฮะทำเงิน ก็ไปนอนพักที่ บ่อนบ่อนบ่อนหนึ่งนะฮะ ก็ไปนอนก็ไปนั่งคุยกันนะฮะไป กินข้าวไปอะไรเงี้ยนะก็คุยกันเหมือนเหมือนกับเป็นญาติกันเลยอะว่าง่ายๆนะฮะ พอเสร็จ ก็คุยกันผมก็ถามเอ้ยเป็นไงตอนนี้เขาบอกเขาไม่ทำแล้วเขาตอนนี้เขาเป็นเจ้าของเว็บละอ่าการเป็นเจ้าของพนันออนไลน์ก็คือเป็นการเป็นเจ้าของเว็บละนะฮะ ผมก็คุยผมว่า แย่ๆเข้าไปบอกเออแล้วเว็บหนึ่งรายได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ คือบ่อนที่เราไปเนี่ยเขาจะเป็นคน bankroll bankroll ก็คือเขาจะรับ ได้เสียเนี่ยเขารับเอง เราแค่ไปเปิดเซิร์ฟเวอร์ไปเปิดเว็บให้เขาเนี่ยถึงเวลาถึงถึงเวลาแต่ละอาทิตย์หรือแต่ละวันแล้วแต่บ่อนแล้วแต่เว็บเนี่ยเขาก็จะมีการตัดยอดกัน เว็บนี้ได้ แปดแสน เสีย สองแสน เว็บนี้ได้แปดล้านเสียสองล้านอะไรก็ว่าไปนะฮะ เอ่อ ผมก็คือเวลาผมคุยกับเพื่อนอินโดของคนเนี้ย คือภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าเขาก็ภาษาอังกฤษเขาก็แบบ คือไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะก็คุยกันอะไรเงี้ยผมก็คุยถามว่า เออแล้วรายได้เป็นไงดีไหมเขาบอกดีเว็บเล็กๆก็ได้แบบวันหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณหมื่นเหรียญ ผมก็แบบ หมื่นเหรียญ คือผมไม่เข้าใจว่าเขาพูดถึงเงิน รูเปียคืออินโดนีเซียใช้เงินรูเปียไม่ใช่รูปีนะรูเปีย หรือว่าเงิน อินโดหรือเงินไทยหรือเงินเขมร เขาบอกดอลลาร์ ผมแบบ โอ้โห นี่เว็บเล็กๆเหรอเขาบอกเว็บเขาเล็กมากๆแล้วผมแบบ แล้วเว็บใหญ่ๆอ่ะเว็บของคนไต้หวันที่มาเปิดเว็บของคนจีนอ่ะ เขาบอกอันนั้นไม่พูดกันเลยบางเว็บวันหนึ่งล้านเหรียญ สามสิบล้านบาทต่อวันของเขานี่คือเว็บเล็กๆอ่ะ นะฮะ สามแสนวันนึง ประมาณ สามแสน บาท ผมนี่แบบ หูผึ่งเลยแบบฮะ รายได้วันละ สามแสน บาทสิบวันสามล้าน ผมแบบ โอ้โห นี่แบบคือแล้วเพื่อนคนเนี้ย เขาคือระหว่างที่ผมอยู่อยู่ เมืองไทยเนี่ยก็ไลน์คุยกันนะก็สนิทกันก็คือที่อินโดนีเซียเนี่ย เขาก็เป็นเด็กแบบ เหมือนเด็กกุ้ยๆธรรมดานะคือเรียนไม่จบ วันๆมัวแต่เล่นเกมแต่ว่าเขาเก่งคอมพิวเตอร์มากเขาเป็นสายเกมเรียนไม่จบ นะฮะ ก็ เป็นนึกถึงนึกถึงเด็กเด็กตามร้านเกมอะนะฮะเด็กตามร้านเกมธรรมดาเขาก็แบบ ได้เงินมาก็ไปนั่งร้านเกมทุกวันทุกวันทุกวันนั้นจนกระทั่งมีแบบเหมือนกับ ผู้ใหญ่ ใจดีที่รู้จักกับลุงเขาอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยเอาหลานมาทำงานที่เขมรเนี่ย นะเขาก็ไต่เต้าจากเด็กที่แบบ นั่งรับโอน รับโอนรับอะไรเงี้ยนะฮะ ไปจนกระทั่ง เป็นหัวหน้าแล้วตอนนี้เขาเป็นเจ้าของเว็บ แล้วผมก็ถามเขาบอก เฮ้ยแล้วมันเป็นเจ้าของเว็บยากไหมคือตอนนั้นพูดตรงๆอ่ะผมมาหูผึ่งเลยว่า เฮ้ยหรือมันจะมีโอกาสในการทำเงินตรงนี้นะฮะ ผมก็แบบ คุยคุยคุยเขาบอก ไม่ยากเว็บหนึ่งเนี่ยจริงๆราคามันไม่แพงหรอกเพราะว่า ถ้าเราสนิทกับบ่อนแล้วเนี่ยบ่อนเขารับเงินเราไม่คือจะได้จะเสียเราไม่สนอยู่แล้วนะฮะเราเราไม่เกี่ยวแล้วใครจะได้เท่าไหร่ใครจะเสียเท่าไหร่ มันแพงตรง Marketing คือเขาจ่ายค่า Marketing เดือนหนึ่งเป็นล้าน ที่มันไปพ็อปตาม Facebook ตามอะไรเงี้ย คือต้องต้องจ่ายแบบเยอะมากๆ เยอะมากๆ คือเดือนเป็นล้านอะนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาวันละสามแสนสามวันเขาก็ได้ค่า Marketing แล้ว แล้วก็ก็จะต้องมีแบบเฉลี่ยจ่ายให้เด็ก call center ค่า call center คือบ่อนเขาฉลาดนะ เขาให้เช่าแบบ call center ให้เช่าอะไรเงี้ย คอมทุกอย่างมีเอาแค่มนุษย์มานะฮะ แล้วผมบอกเออแล้วผมก็ถามเขาคำถามนี้ เพื่อนๆฟังให้ดีนะ คนที่ชอบเล่นการพนันออนไลน์เนี่ย มันมันจะได้ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งนะผมถาม เฮ้ย แล้วคนที่ได้อะคนที่ได้เยอะๆอะเขาบอกปิดเลย ปิดบัญชี ผมแบบช็อกเลย เพราะว่าผมรู้จักคนที่ทั้งใน YouTube เอ่ยคนที่แบบที่แบบติดการพนันเนี่ย ที่แบบได้บ้างเสียบ้างอะไรเงี้ย คือผมเห็นอ้าว สรุปมันไม่มีโอกาสชนะเหรอเขาบอกไม่มี ผมบอกไม่เคยเจอแบบลูกค้าที่ชนะแบบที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 เขาบอกซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยมัน detect หมดเลยว่า ใครได้กี่เปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันแรกที่คุณฝากเงินอ่ะ คุณฝากเงินสมมติพันหนึ่งเนี่ยซอฟต์แวร์มันจะ detect เลย สมมติคุณมีหมื่นหนึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ย ขึ้นมาพันเปอร์เซ็นต์แล้ว มันจะ detect เลยมันจะแบบ อาจจะตัดบัญชีนี้ไปเลย บางเว็บไม่คืนตังค์นะครับ บางเว็บไม่คืนตังค์ใครไม่เชื่อลองไปหาอ่านดูว่าเว็บพนันโกงยังไงนะครับ เรื่องที่ผมเล่านี่มีข้อคิดนะครับ ไม่ผมไม่ได้มาเล่าแบบขำๆนะครับ ใครที่ชอบเล่นการพนันลองนึกลองไปนี่คือข้อคิดนะฮะผมว่าแบบเหรอเออแต่ละเกมเนี่ยมันก็มีทั้งบาคาร่ามีทั้ง slot machine slot ไม่ต้องพูดกันนะครับ เพราะว่าโปรแกรมที่มันมีเนี่ยที่เขาซื้อมาที่คนจีนเขียนหรือคนอะไรเขียนเนี่ย มันไม่ได้เขียนมาเพื่อที่ให้บ่อนต้องเสี่ยงนะครับ มันไม่ใช่นะฮะมันเขียนมาเพื่อที่จะเฮ้ยรายใหม่ใช่ไหมสมมติเข้ามาแทงร้อยหนึ่งอ่าปล่อยมันหน่อยอ่าถ้าแทงนานๆแล้วแทงลักษณะนี้ซอฟต์แวร์มันจะรู้เลยไอ้นี่หน้ามืดแล้วโอเคดูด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 นะครับ คือบ่อนเนี่ยเขาไม่สนเลยคุณถูกแจ็คพอตก็เป็นการโปรโมชั่นไปนะฮะแล้วก็แจ็คพอตใหญ่ๆแจ็คพอตใหญ่ๆ ที่มีคนถูกจริงๆแล้วถูกกันเองนะครับ ผมให้ส่งซิกให้แค่นี้แล้วกันเกริ่นให้แค่นี้แล้วกัน จริงๆแล้วไม่มีคนจริงๆที่อยู่ในบ้านแล้วถูกหรอกน้อยมากๆที่เราเห็นนะฮะแต่ที่ผมช็อกก็คือแบบหนึ่งรายได้สองถ้าใครแทงบอลได้เยอะเล่นบาคาร่าได้เยอะเล่นอะไรได้เยอะเนี่ยเขาตัดเลยเออเขาตัดเลยเขาคุณจะเขาจะคืนเงินหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่เว็บเพราะแต่แล้วผมก็เจอผมก็ไปเจอในล็อบบี้บ่อนเนี่ยเขาก็ชี้ให้ดูเนี่ยไอ้นี่คนนี้เจ้าของเว็บนี้ คนนี้เจ้าของเว็บมังกรคนนี้เจ้าของเว็บนี้ แล้วแต่ละคนเนี่ย อย่างที่ผมเรียนนะเพื่อนผมคนนี้ รายได้วันละประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะหักต้นทุนหักค่าเช่า call center หักอะไรเนี่ย เขารับแน่ๆประมาณแบบ เจ็ดแปดพัน เหรียญต่อวัน แปด สาม ยี่สิบสี่ประมาณ สองแสน กว่าบาทตีซะวันละ สองแสน อ่ะนั่นคือเข้ากระเป๋า เพื่อนคนนี้ใส่เสื้อห่านคู่รองเท้าแตะแล้วแบบแต่งตัวในตอนที่เขาอยู่ในบ่อนนะ แบบ โง่เฮงไม่ได้เลยอ่ะคือลักษณะถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ย ผมว่าเผลอๆรปภไม่ให้เข้าห้างใหญ่ๆอ่ะ แต่แต่ละเพื่อนเขาก็แต่ละคนเหมือนกันเป็นแบบอาแปะแบบ ที่แบบมาเปิดเจ้าของเว็บมาสิบปีแล้วอะไรเงี้ยบางคนเป็นเจ้าของเว็บมาห้าปีอะไรเงี้ยคือแต่ละเว็บเขาก็แข่งกันนะฮะเขาแข่งกันแต่ว่าเขาก็คุยกันแบบปรึกษากันคือเขาก็เป็นคนอินโดด้วยกันแหละแต่จะเป็น Chinese Indo ก็คือเป็นคนอินโดนีเซียที่เป็น สัญชาติจีนเชื้อชาติจีนนะฮะ ที่มันใหญ่เพราะอินโดนีเซียต้องเข้าใจประเทศไทยเนี่ยเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าล้านคนของเขานี่มันปาเข้าไปสองละสองร้อยล้านนะฮะแล้วเป็นประเทศมุสลิมซึ่ง การพนันเขามีเขาตั้งที่ถ้าเขาตั้งที่อินโดเนี่ย ไอ้โดนจับไม่เท่าไหร่อาจจะโดนกระทืบด้วยนะฮะ เขาก็แบบ อธิบายให้ผมฟังคือเรื่องนี้คือผมพยายามย่อให้มากที่สุดนะฮะนี่ปาเข้าไปยี่สิบนาทีแล้ว ว่า operation เนี้ยมันมีที่ไหนบ้างมีที่ไหนบ้างมีที่ไหนบ้างมันทำให้เวลาแบบที่เมืองไทยมีการจับอะไรเงี้ยผมรู้ละอ๋อโอเคมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วผมก็ต่อจิ๊กซอว์ที่ผมมาเล่าผมก็อยากจะให้เพื่อนๆต่อจิ๊กซอว์ว่า operation มันเป็นอย่างนี้ คนเล่นไม่มีทางชนะ คนที่เปิดสอน เนี่ยมีเทคนิคการพนันออนไลน์มี วิธีคำนวณมีสูตรอะไรอย่างเงี้ย คือสุดท้ายคุณก็โดนกระทืบอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะเล่นนานเล่นอะไรผมถามเพื่อนแล้วเว็บเพื่อนผมมีแบบถ้าเล่นนานเสียบ่อยๆมีแบบนานๆทีเขาอาจจะส่งให้คุณห้าสิบเหรียญนะเฮ้ยเป็นไงสบายดีไหม Happy Birthday ส่งให้ห้าสิบเหรียญเข้ามาเล่น คุณก็เสียเสียเสีย แล้วในข้อมูลของ call center ในในแชทบอร์ดนะที่เขาแชทตอบคำถามกันกับลูกค้าเนี่ย บางคนก็แบบเขียนว่าแบบ เนี่ยจะฆ่าตัวตายแล้วลูกเมียไม่มีตังกินอะไรเงี้ย แล้วผมแบบ คือผมเห็นสัจธรรมตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ผมแบบโห คือเราไม่ต้องดูไกลนะดูแค่ข่าวทั่วไปที่แบบคนแบบ ฆ่าแทงที่บ้านแทง คนขอแบบจะเอาตังไปเล่นการพนันหรือว่าเด็กที่เสียอนาคตไปเนี่ยตรงนั้นมันเลยฉุดให้ผมแบบ เออจริงๆตรงนี้มันแบบ มันน่ากลัวนะมันมัน คือผมเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมอะอย่างนี้ดีกว่านะผมก็เลยแบบ คือดีใจที่ผมได้รู้จักกับเพื่อนคนนี้นะเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่นิสัยดีมากทุกวันนี้ก็ยังแบบว่า คบหาสมาคมกันอยู่ และยิ่งช่วงโควิดเนี่ยคือทุกคนอยู่บ้านเนี่ยเล่นการพนันกันเยอะมากรายได้เขามหาศาลมากเขาแบบ ผมไปไปเที่ยวอินโดนีเซียก็ไปเจอเขาที่อินโดนีเซียนะครับเขาแบบ คือเราเป็นเพื่อนสนิทกันอะแล้วแล้วเขาตอนนี้แบบ คือเป็นคนมีตังค์อะนะฮะแต่ว่าลักษณะดูไม่ออกแล้วก็พูดจาไม่ได้เหมือนคนมีตังค์แล้วก็ทำตัวแบบติดดินซึ่งผมชอบมากเลยเพื่อนสไตล์นี้นะฮะ เขาชวนผมไปเที่ยวอินโดนีเซียประจำเขาบอกเนี่ยวันหนึ่งก็คงจะเลิกแบบมาซื้อที่ซื้อทางอะไรเงี้ยนะฮะคือไม่มีอะไรที่เขาซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะคนที่รายได้วันละ สองแสน กว่าบาทเจ็ดวันไม่มีวันหยุด ก็ นั่นแหละครับมาเล่าแบบ ประสบการณ์ส่วนตัวที่ ผมไปเจอมาแล้วก็อยากให้เก็บตรงเนี้ยไปสอนเด็กๆหน่อยว่า ไม่มีใครได้นะผมถามแล้วถามอีก ผมถามแล้วไหนเฮ้ยมีใครป่ะมีไหมเจอลูกค้าไหนไหมเพราะว่า ใน database เขาเนี่ยมันมีลูกค้าแบบ ถ้ารวมกันทุกบ่อนเนี่ยมันแบบกี่ประเทศอะเป็นล้านอะ แสดงว่าไอ้สูตรต่างๆที่มีคนพูดอะเขาบอกอ้าวแล้วสูตรอะไรอะ ต่างๆที่เขานั่นนะเขาบอกก็ใช้ไปดิ ก็เห็นมาทุกสูตรนะฮะลูกค้าที่แบบ ฝากวันนี้ฝากล้านหนึ่ง นะครับพรุ่งนี้เอามาอีกล้านหนึ่งแล้วก็หายไปแล้วก็มาอีกแล้วก็หายไปแล้วก็ หมด แล้วก็มาลองพนันคือ back office เขาเห็นหมดนะฮะคุณจะแทง ห้าตานี้ห้าบาทตาต่อไปยี่สิบตาต่อไปคือทบสูตรอะไรก็ว่าไปนะบาคาร่าเนี่ย ที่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 ผมไปคุยมานะฮะ หลายคนอาจจะได้คุยเฉพาะนักพนันด้วยกันแล้วก็เข้าไปดูใน YouTube เนี่ยแต่ผมอะไปคุยกับ back office ไปคุยกับ software engineer ไปคุยเจ้าของบ่อนคือเจ้าของเว็บเนี่ย แล้วผมเข้าใจเลย เอ้ยมันเป็นวัฏจักรที่แบบ น่าเศร้ามากๆนะฮะและอินโดนีเซียเนี่ยฝากเงินแบบ สิบบาทคิดเป็นเงินไทยสิบบาทก็ฝากได้แล้วอะนะฮะ ก็มีคนฝาก นะฮะเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยประเทศเขาก็ จี ดี พี จริงๆแล้วไม่ไกลจากเรามากแต่ว่า ปริญญาตรีนี่เงินเดือน หกพัน กว่าบาทเองนะฮะในเมืองที่ผมไปนะผมไปเกาะสุมาตราไปเมดันนะฮะ ครับผมก็จะมาเล่าแค่นี้นะครับ หวังว่า น้องๆ หรือคนที่เล่นการพนันอยู่คนที่ พยายามจะหาสูตรพยายามจะหาแบบวิธีที่จะล้มเจ้าล้มโต๊ะอะไรก็ตามเนี่ยลองกลับไปคิดดูอีกที นะฮะว่า ควรจะเล่นต่อไปไหมในระยะยาวเราโดนกระทืบแน่นอน ระยะสั้นวันนี้คุณอาจจะแบบเฮ้ย วันนี้ได้มาหมื่นหนึ่งนะอาจจะคุยให้เพื่อนฟังเพื่อนก็หูผึ่ง นะฮะเพื่อนก็ไปเล่นเพื่อนก็เสีย สุดท้ายระยะยาวทุกคนเสียหมดนะฮะ ไม่มีใครที่ได้ดีจากตรงนี้ยกเว้นเจ้าของบ่อนผมไม่ได้แนะนำให้ใครเป็นเจ้าของบ่อนนะครับ แต่ผมแนะนำให้รู้ว่าณตอนนี้มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ที่เขมรมัน มันก็ไม่ง่ายๆแล้วนะฮะเพื่อนผมบอกตอนนี้คู่แข่งกันนี่คือแบบไม่อยู่ดีๆมาเปิดเซิร์ฟเวอร์นะเขายิงทิ้งเลยนะ อันนี้เพื่อนผมเล่าให้ฟังนะก็ หาอย่างอื่นทำดีกว่านะครับมันแบบ คือถ้าคิดจะเล่นการพนันเงี้ย สมมติคุณอยากจะเล่นสักพันอย่างเงี้ย คุณเอาเงินพันหนึ่งไปฝากกองทุนดีกว่า หรือฝากออมสินก็ได้นะฮะ ก็ถือว่าเล่นเหมือนกันนะครับ สุดท้าย ห้า ปี สิบ ปีคุณก็ได้แบบเป็นกอบเป็นกำ เพราะว่าทุกคนเป้าหมายเดียวกันคือต้องการทำเงินใช่ไหมฮะ แต่เนี่ยมันโดนกระทืบแน่ๆ แล้วจะไปทำทำไม ถูกต้องไหมครับ วันนี้ลาไปก่อน DuuTorPai ครับ